ชาวล้านนาเชื่อว่าการที่ได้มีอินไว้บูชา จะทำให้มีคนเมตตารักใคร่ ถ้าบูชาไว้ในเคหสถานก็จะทำให้ผู้คนในบ้านนั้นรักใคร่ปรองดองกัน ถ้าบูชาไว้กับตัวก็จะทำให้มีเสน่ห์เมตตามหานิยม อุดมด้วยโชคลาภ ข้าวของเงินทองไหลมาเทมาค้าขายรุ่งเรือง มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข อินจึงเป็นหนึ่งในเครื่องรางยอดนิยมตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันไม่เสื่อมคลาย อินนั้นไม่เป็นที่แน่ชัดว่าชนชาติใดคิดสร้างเป็นชาติแรก บางท่านว่าอินมาจากทิเบต ซึ่งมีความเชื่อเรื่องศักดิ์สิทธิ์ว่า หญิงชายเสพสมกันจะทำให้เกิดสิ่งมีชีวิต เป็นตัวแทนของการเกิด การงอกงามและความสมดุลหยินหยาง และสืบทอดกันเข้ามาทางพม่า บางท่านก็ว่าเป็นการสร้างเพื่อระลึกถึงหญิงชายคู่แรกของโลกเป็นต้น สำหรับประเทศไทย ความเชื่อเรื่องอินเริ่มเข้ามาทางล้านนา ซึ่งอาจสืบทอดเข้ามาทางพม่า ต่อมาขยายไปยังภาคอีสาน ภาคกลาง ณ ปัจจุบันอินกลายเป็นเครื่องรางของขลังที่เป็นที่นิยมกันทั่วประเทศ วัสดุที่ใช้ในการสร้างอินนั้นมีทั้งไม้นามมงคล เช่น ไม้มะยม ไม้รัก ไม้คูน ไม้มะรุม กระฝาก โลหะ พวกเงินทองนาค สำริด ดินเจ็ดป่าช้า เจ็ดท่า เจ็ดกลางใจเมือง ผงยา รวมไปถึงอัญมณีต่างๆ